วิธีรับเงินคืนประกันสังคมม สี่สิบ ส่วนที่จ่ายเกิน ซึ่งทางประกันสังคมเตรียมที่จะโอนเงินคืนให้กับผู้ประกันตนม สี่สิบ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับส่วนลดในการจ่ายเงินสมทบรายเดือนจากรัฐบาล มีผลตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี หกสี่ จนถึงเดือนกรกฎาคมปี หกห้า นี้นะครับ ก็คือ สิบสอง เดือน แต่ว่าด้วยขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราไปจ่ายเงินสมทบรายเดือนเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดหักส่วนลดให้กับเรา ทีนี้เมื่อขั้นตอนทางกฎหมายสมบูรณ์ประกาศเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการจ่ายเงินคืนส่วนลดที่ท่านได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม หกสี่ และยังไม่ได้มีการลดเนี่ยท่านก็จะได้รับเงินส่วนเกินที่ท่านจ่ายไปคืนทั้งหมดสำหรับผู้ประกันตนม สี่สิบ นะครับ ซึ่งก็มีหลายล้านคน โดยทางประกันสังคมเตรียมจะโอนให้งวดแรกในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ แต่ว่าท่านต้องไปผูกบัญชีธนาคารเป็นระบบพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่านให้เรียบร้อย ประกันสังคมก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับท่านเลยนะครับ ซึ่งวิธีการรับเงินนะครับ การผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ผูกกับบัญชีธนาคารของท่านนะครับ ก็ไม่ง่าย เอ๊ะ ขออภัยครับ ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนิดเดียว ถ้าท่านผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักอยู่แล้ว ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็รอรับเงิน แต่ถ้าเกิดท่านยังไม่เคยผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือเคยผูกพร้อมเพย์แต่ไปผูกกับเบอร์โทร ท่านต้องเปลี่ยนมาเป็นผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่าน ธนาคารอะไรก็ได้ที่ท่านมีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีนะครับ โดยวิธีการผูกพร้อมเพย์เนี่ยก็สามารถทำได้ทางมือถือของท่านนะครับ ทำในแอปธนาคาร หรือว่าจะไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคาร หรือว่าท่านใดทำเองไม่สะดวกก็เชิญไปทำที่สาขาของธนาคารที่อยู่ใกล้บ้านของท่านก็ได้ ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาผูกพร้อมเพย์ให้กับท่าน ก็บอกเขาว่าต้องการจะผูกพร้อมเพย์หมายเลขบัญชีนี้กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่าน ซึ่งถ้าท่านผูกพร้อมเพย์เรียบร้อย ภายในหรือว่าก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ท่านก็จะได้รับเงินคืนม สี่สิบ งวดแรกในช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แต่ถ้าหากท่านผูกพร้อมเพย์ไม่ทันวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับท่านก็ผูกหลังวันที่หนึ่งสิงหาคมท่านก็จะได้รับเงินคืนม สี่สิบ ในงวดที่สองนะครับซึ่งงวดที่สองเนี่ยเขาจะโอนให้ในช่วงเดือนกันยายนนะครับก็คือระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหกกันยายน คือถ้าผูกพร้อมเพย์ทันวันที่หนึ่งสิงหาคมท่านจะได้รับเงินงวดแรกเลยก็คือแปดถึงสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับเรียงตามหมายเลขบัตรประชาชนแต่ถ้าเกิดผูกพร้อมเพย์หลังวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับท่านก็จะได้รับเงินในงวดที่สองก็คือสิบสี่ถึงสิบหกกันยายนนี้ ส่วนท่านที่บอกว่าไม่มีบัญชีธนาคารหรือเคยมีแต่ปิดไปแล้วไม่อยากไปเปิดบัญชีธนาคารท่านก็สามารถไปติดต่อขอรับเงินคืนเป็นเงินสดได้ แต่ว่าท่านต้องไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของท่าน นำบัตรประชาชนนำสำเนาบัตรประชาชนนะครับไปติดต่อที่ประกันสังคมบอกว่ามาติดต่อขอรับเงินคืนม สี่สิบ ส่วนที่จ่ายเกินแต่ว่าขอรับเป็นเงินสด เดี๋ยวทางเจ้าที่เขาจะมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอกท่านกรอกแบบฟอร์มเซ็นชื่อและส่งเอกสารไปจากนั้นเขาก็จะนัดให้ท่านมารับเงินสดในวันอื่นๆต่อไปนะครับส่วนจะได้เงินคืนคนละกี่บาทนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านจ่าย เกินไปกี่เดือนนะครับอันนี้ผมไม่ทราบได้แต่ว่าส่วนลดที่ได้ก็คือเดือนละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบที่ต้องจ่าย ซึ่งประกันสังคมม สี่สิบ เนี่ยมีสามทางเลือกนะครับก็คือทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยจ่ายเงินสมทบเดือนละ เจ็ดสิบบาทนะครับท่านก็จะได้รับส่วนลดเหลือจ่ายเดือนละสี่สิบสองบาท ทางเลือกที่สองก็คือจ่ายสมทบเดือนละหนึ่งร้อยบาทท่านก็จะได้รับส่วนลดเหลือจ่ายเดือนละหกสิบบาท และทางเลือกที่สามจ่ายเงินสมทบเดือนละสามร้อยบาทท่านก็จะได้รับส่วนลดเหลือจ่ายเดือนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็ได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกทางเลือกก็คูณกันไปตามจำนวนเดือนที่ท่านต้องจ่ายเกินและยังไม่ได้รับส่วนลดอันนี้ต้องไปเช็คแต่ละบุคคล แต่ว่าถ้าดูคร่าวๆก็ได้คนหนึ่งก็ได้เป็นหลักร้อยแล้วครับสำหรับเงินคืนที่จะได้รับ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับว่าวิธีการรับเงินคืนก็คือขอให้ท่านไป ผูกพร้อมเพย์หมายเลขธนาคารของท่านกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่าน ถ้าผูกอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร รอรับเงินโอนเข้าบัญชี แต่ถ้าเกิดยังไม่เคยผูก หรือเคยผูกไว้แต่ไปผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ ท่านต้องเปลี่ยนมาผูกใหม่กับหมายเลขบัตรประชาชน ซึ่งสามารถทำเองในแอปพลิเคชันของธนาคาร ทำในมือถือของท่าน ทำทางตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารก็ได้ หรือว่าทำเองไม่สะดวกก็ไปติดต่อที่ธนาคาร ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาผูกพร้อมเพย์ให้กับท่านก็ได้ ส่วนท่านที่ต้องการจะรับเงินสดไม่อยากผูกพร้อมเพย์ไม่อยากเปิดบัญชี หรือว่าบัญชีเนี่ยโดนปิดไปแล้ว ท่านก็สามารถไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของท่าน และบอกว่ามาติดต่อขอรับเงินคืนม สี่สิบ โดยขอรับเป็นเงินสด อย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ แล้วก็สำเนาบัตร และเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอก พอกรอกเสร็จส่งเอกสาร เขาก็จะนัดให้ท่านมารับเงินคืนในวันอื่นต่อไป รับเป็นเงินสด โดยเงินที่จะได้รับงวดแรกนะครับสำหรับโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับ ถ้าท่านผูกก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ ท่านก็จะได้รับเงินไปเลยงวดแรก แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้โอนเข้าบัญชี ถ้าผูกไม่ทันวันที่หนึ่งสิงหาคมไปผูกหลังจากนั้นท่านก็จะได้รับเงินคืนงวดที่สองนะครับ ก็คือช่วง สิบสี่ถึงสิบหก กันยายน สองห้าหกห้า นี้ ส่วนท่านที่ขอรับเงินสดอันนี้ต้องไปถามกับทางประกันสังคมโดยตรงว่าท่านจะได้รับเงินสดเมื่อไหร่ ก็แล้วแต่ตามห้วงเวลาตามกรอบเวลานะครับ ก็จะได้รับเงินคืนคนหนึ่งก็น่าจะหลายเดือนนะครับ ก็คูณกันไปว่าเดือนหนึ่งได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คนหนึ่งก็คงได้หลักร้อย นะครับ อันนี้เป็นมาตรการล่าสุดในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกันตนม สี่สิบ และเตรียมที่จะโอนเงินคืนให้แล้ว ท่านที่ยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์ประกันสังคมนะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก ครับ